ครับลำดับต่อไปการตั้งคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ ครับก่อนก่อนนั้นนะครับเป็นการตั้งคณะกรรมาธิการการต่างประเทศก่อนนะครับ ครับเรียนเชิญ ท่านประธานคณะกรรมาธิการเสนอจำนวนรายชื่อ คณะกรรมาธิการครับเชิญครับ
สี่ครับ รายชื่อคณะกรรมาธิการต่างประเทศ จำนวน สิบแปด ท่านประกอบด้วยนะครับ หนึ่ง นายกมลสุขสมบัติ สอง นางสาวเขมรัตน์สุระเมธีมานพ สาม นางจุฑารัตน์นินเปรม สี่ นางเจียรนัยตั้งกีรติ สิบห้า นายห้า นายชวพล วัฒนเวคิน สิบหก ครับ นายชิดจิตนิยม เจ็ด นายธนพัฒน์ตวงวิไล แปด นายนิรัตน์อยู่ภักดี เก้า นายปฏิมาจิรแพทย์ สิบ นายปริญญาวงเชิดขวัญ สิบเอ็ด นายพรชัยวิทยาเลิศพันธ์ สิบสอง นายแลดิลกวิทยรัตน์ สิบสาม นายวิวัฒน์ไกลพิสิทธิ์กุล สิบสี่ นายวีรพันธ์สุวรรณามัย สิบห้า นายสมภารพละศักดิ์ สิบหก นางสุมิตราจารุกำเนิดกนก สิบเจ็ด นายโสพลมโนมยา สิบแปด นางอังคณานีรภัยจิต
ครับ